บทที่เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปดเลี้ยงดูยิ่งกว่าให้กำเนิด พ่อเสียงของเม่กงจือสั่นเล็กน้อย การเรียกนี้ทำให้ร่างกายของเสี่ยวเหอสั่นอย่างเห็นได้ชัด ท่านเลี้ยงดูข้าสอนให้เป็นผู้ใหญ่และให้ความสามารถที่เป็นข้าเป็นในตอนนี้ถ้าไม่ใช่เพราะท่านข้าคงไม่มีโอกาสได้เกิดมาในโลกนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตไม่สำคัญ ในใจข้าท่านคือพ่อของข้ามาตลอดทุกสิ่งที่ท่านทำเพื่อข้าพิสูจน์ว่าท่านเป็นพ่อที่ดีและมากกว่าที่จะเลี้ยงดูแม้ว่าท่านจะเอาเปรียบข้าแต่อย่างที่ท่านพูดท่านไม่เคยทำร้ายข้า เสี่ยวเหอมองไปที่เม่กงจื่อแม้ว่าเขาจะฉลาดมากเขาก็ไม่เคยเดาว่าเม่กงจื่อจะมีทัศนคติต่อเขาเช่นนี้ ในบรรดาเผ่าอสูรนกยูงท่านเป็นคนเดียวคนที่ใจดีกับข้าตั้งแต่เด็กเมื่อใดก็ตามที่พวกเขารังแกข้าท่านมักจะปกป้องข้าและลงโทษพวกเขาตอนนั้นข้ารู้สึกอบอุ่นมากความสัมพันธ์ระหว่างแม่กับท่านไม่ดีข้าคิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ของท่าน อย่างไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นแม่หรือท่านท่านใจดีกับข้ามากเวลาอยู่กับข้าคนเดียวความเมตตาของท่านที่มีต่อข้าข้าจะเก็บไว้ในใจไม่เปลี่ยนแปลงเพราะความสัมพันธ์ทางสายเลือด เสียงของเสี่ยวเหอสั่นเล็กน้อยเขายกมือขึ้นราวกับว่าเขาต้องการสัมผัสหัวของเม่กงจื่อแต่เขารู้สึกว่าเสี่ยวซานจ้องมองอย่างระมัดระวังและวางมือลง เด็กดีเจ้าเป็นเด็กดีข้าไม่คู่ควรที่จะเป็นพ่อของเจ้าจริงๆเจ้าเป็นเด็กที่ใจดี จริงๆแล้วเมื่อเจ้ายังเป็นเด็กข้ารู้สึกว่าเจ้าคอยช่วยเหลือผู้อ่อนแอเหล่านั้นอย่างเงียบๆเสมอ เด็กๆในโรงเรียนของเจ้ารังแกเจ้าดูถูกความเป็นมนุษย์ของเจ้าเกิดอะไรขึ้นกับเจ้าที่ดื้อรั้นบอกพวกเขาว่าเจ้าเป็นมนุษย์และเจ้าภูมิใจในอัตลักษณ์ของมนุษย์ของเจ้า ดวงตาของเม่กงจื่อเป็นสีแดงแล้วเสี่ยวซานจับมือเธอเบาๆและพูดกับราชาอสูรนกยูงตอนนี้ร่างกายของเจ้าคือเสี่ยวเหอหากเจ้ารู้สึกว่าเจ้าควรถูกแยกออกจากตัวตนเดิมของเจ้าข้าขอแนะนำให้เจ้าอยู่กับตัวตนและชื่อของเสี่ยวเหอ ในอนาคตนอกเหนือจากเราเจ้าควรแจ้งให้องค์หญิงทราบเกี่ยวกับการฟื้นคืนชีพอย่างมากที่สุด ท้ายที่สุดเรื่องนี้ก็น่าตกใจเกินไปและง่ายต่อการดึงดูดความสนใจของศาลบรรพบุรุษ ราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่พยักหน้าเล็กน้อยและกล่าวว่านั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดข้าแค่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลานี้ แม้ว่าตอนนี้ข้าจะไม่มีฐานการฝึกฝนแต่ข้าก็ยังมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้าง เจ้าได้ข้ามผ่านภัยพิบัติสำเร็จไหมข้าตายไปนานแค่ไหนแล้วเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้น เสี่ยวซานกล่าวว่าให้ข้าบอกเจ้าว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากที่เจ้าตายหลังจากที่เจ้าล้มลงเสี่ยวไม่สืบทอดตำแหน่งผู้นำของเผ่าอสูรนกยูง เสี่ยวซานเริ่มพูดถึงการสืบทอดตำแหน่งของเม่กงจือไปยังตำแหน่งของปรมาจารย์รวมถึงตัวสำรองที่เขาทิ้งไว้เบื้องหลังในการไล่ตามจักรพรรดิอสูรทมิฬและจากนั้นเม่กงจือก็พัฒนาความแข็งแกร่งอย่างรวดเร็วมาศาลบรรพบุรุษรายงานหน้าที่ของตนและกระบวนการสุดระทึก นอกจากความสามารถของเขาแล้วเสี่ยวซานเกือบจะเปิดเผยทุกอย่างแล้วสำหรับสถานการณ์ที่ยากลำบากของเขาสิ่งที่เขาบอกกับราชาอสูรนกยูงผู้ยิ่งใหญ่ก็เหมือนกับที่เขาบอกกับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่บอกทั้งคู่ว่าเขาได้รับมรดกเทพสมุทรอันทรงพลัง เสี่ยวเหอตั้งใจฟังอย่างจริงจังและเขาอดไม่ได้ที่จะสั่นเมื่อได้ยินสถานที่ที่น่าตื่นเต้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งขั้นตอนการประเมินของเม่กงจื่อเธอยังเอาชนะราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่แห่งเผ่าฟีนิกซ์เพลิงอมตะและเธอยังได้รับการสนับสนุนจากจักรพรรดิทั้งหกซึ่งทำให้เขารู้สึกเหลือเชื่อ วิธีที่เสี่ยวเหอมองเสี่ยวซานค่อยๆเปลี่ยนไปตัวเขาเองก็เก่งเรื่องการวางกลยุทธ์แต่ทุกอย่างที่เสี่ยวซานทำในกระบวนการช่วยเหลือเม่กงจื่อประเมินงานของเธอนั้นอยู่นอกเหนือการตัดสินใจของเขา โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสี่ยวซานได้นำการทำลายล้างอันยิ่งใหญ่ของเก้าสวรรค์สิบแผ่นดินเพื่อโจมตีศาลบรรพบุรุษบังคับให้จักรพรรดิสิบองค์ปกป้องทางให้เขาข้ามภัยพิบัติทำให้จักรพรรดิอสูรจิ้งจอกสวรรค์ต้องประสบกับความสูญเสียอย่างหนักแต่เสี่ยวซานรอดจากการข้ามภัยพิบัติมาได้สำเร็จ ทั้งหมดนี้ทำให้เขารู้สึกเหลือเชื่อ ชายหนุ่มตรงหน้าเขาเก่งกว่าเขาอีกและเขาก็กล้าหาญกว่าตัวเองมากแม้จะเผชิญกับจักรพรรดิมากมายขนาดนี้เขาก็จัดการกับมันได้อย่างใจเย็นและเขายังเล่นเป็นจักรพรรดิรอบๆและในที่สุดก็ได้สถานการณ์ดังกล่าว น้อยกว่าหนึ่งปีหลังจากที่เขาเสียชีวิตไม่กงจื่อได้เสร็จสิ้นภัยพิบัติและกลายเป็นราชาอสูรผู้ยิ่งใหญ่ ความเร็วในการฝึกฝนแบบนี้นับประสาในเผ่าอสูรนกยูงนั้นไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนแม้แต่ในกลุ่มอสูรทั้งหมด ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องเหลือเชื่อแต่ความจริงอยู่ตรงหน้าเขาแล้วและตอนนี้แม้แต่จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ขึ้นเรือลำเดียวกันแล้ว สถานการณ์ปัจจุบันของการแข่งขันเผ่าอสูรนกยูงสามารถพูดได้ว่าดีอย่างไม่เคยปรากฏมาก่อนอย่างน้อยที่สุดจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวและจักรพรรดิอสูรฟีนิกซ์คริสตัลจะสนับสนุนพวกเขาอย่างแน่นอน ด้วยการสนับสนุนจากจักรพรรดิสองพระองค์ที่อยู่เบื้องหลังเธอและเสี่ยวซานปราดที่คอยคุ้มกันเธอเมืองเคเรลีอาจกล่าวได้ว่าเข้มแข็ง สิ่งที่ไม่กงจื่อต้องการคือต้องพัฒนาต่อไปและก้าวขึ้นเป็นจักรพรรดิอสูรนกยูงคนต่อไปเมื่อถึงเวลานั้นเชื้อสายของพวกเขาจะมีสิทธิ์พูดในราชสำนักได้อย่างแท้จริง หลังจากฟังคำบรรยายโดยละเอียดแล้วเสี่ยวว่าเหอก็ถอนหายใจยาวมองไปที่เสี่ยวซานและยกนิ้วโป้งให้เขา ข้าไม่เก่งเท่าเจ้าในแง่ของความสามารถหรือสติปัญญาตอนแรกข้าคิดไว้ว่าหลังจากเจ้าที่ฟื้นคืนชีพข้าข้าจะให้คำแนะนำเพิ่มเติมแก่เจ้าตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าจะทำได้ดีโดยไม่มีค่า เสี่ยวซานส่ายหัวและพูดว่าบางครั้งกำลังบางคนก็หมดแรงถ้าข้าพิจารณาทุกอย่างอย่างละเอียดการตั้งถิ่นฐานจะไม่เกิดขึ้นเพื่อนร่วมชาติจำนวนมากจะไม่ตาย ข้าไม่ใช่เผ่าอสูรดังนั้นข้าจึงตัดสินทัศนคติของเผ่าอสูรที่ผิดต่อมนุษย์ซึ่งทำให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งนี้ เสี่ยวซานกล่าวว่าข้าคิดว่าตราบใดที่ข้าประสบความสำเร็จในการนำเสี่ยวเม่ไปรายงานตัวทำงานและสร้างฉากในลานของบรรพบุรุษทำให้ตระกูลจิ้งจอกสวรรค์อ่อนแอลงเมืองจะมีเสถียรภาพและเราได้ควบคุมอัตราการขยายของการตั้งถิ่นฐาน แต่ข้าก็ยังคิดผิดอยู่ถ้าเจ้าอยู่ที่นี่เราจะช่วยกันหลีกเลี่ยงปัญหาดังกล่าวได้มากที่สุด